ซับเอ้ย ซับเอ้ย นี่ชื่อน้องมีทรัพย์นะครับเป็นช้างขี้เล่น เรียกอย่างเดียวเรียกให้ไปเกาขา มีทรัพย์สวัสดียังลูกสวัสดียังคะ เก่งมาก น้องมีทรัพย์อายุ11ปีครับ เป็นช้างขี้เล่นครับชอบให้เกาขา ชอบให้คนอยู่ใกล้ๆนะครับเชือกนี้ชื่อน้องมีทรัพย์ จะเรียกควานให้เข้าไปเกานะครับ นี่ครับลักษณะของเขาความดื้อนี่จะให้ควาน เกา เข้าไปเกาขานะครับ เขาจะเรียกควานอยู่ตลอดเวลา อันนี้ป้าส้มโอ50ปีนะครับ อยู่ในความดูแลของเราเพจ สวรรค์ของช้างครับเป็นการดูแลช้างให้มีความสุขและอุดมสมบูรณ์ นี่คือความขี้เล่นของเขานะครับ ความขี้เล่นของเขามีทรัพย์สวัสดียังลูก มีทรัพย์สวัสดีก่อนลูก ครับ ป้อนเลยครับ
เอาบีเป็นอันนี้สี่หายบ่จ้า
ครับฉีกให้ก็ได้ครับ นะครับผู้ใจบุญนะครับให้อาหารช้าง ที่ ช่องของเราสวรรค์ของช้างนี่น้องมีทรัพย์ครับชมความน่ารักของเขาได้เขาสวัสดี มีทรัพย์ขอบคุณยังลูก ความน่ารักของเขานะครับน้องมีทรัพย์อายุ11ปี เป็นช้างขี้เล่นนะครับขี้อ้อน นั่นคือน้องฝ้ายนะครับน้องฝ้าย ทุกท่านสามารถเข้ามาป้อนอาหารได้ที่ วัดป่าปฐมเทวารามนะครับ
นี่จักปีจ้านะ
อันนี้11ปีครับน้องมีทรัพย์ชื่อน้องมีทรัพย์
มีทรัพย์ปีนั่นเอง
ครับ แล้วน้องฝ้ายครับ37ปี
เจ็ดแล้ว
ครับ
นี่ทั้งนี้เป็นพ่อใหญ่ ทั้งนี้เป็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่เหรอเจ๊
เราจะขอ